ความสุขที่สุดในภพภูมิมนุษย์คืออะไรคะ ถ้าอาจารย์ตอบว่าการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายแล้วจะทำอย่างไรศีลสมาธิปัญญา ศีลห้ารักษาให้ได้สีเลนะสุขติงยันติศีลนี้เป็นเบื้องต้นของการไปสู่สุคติโลกสวรรค์สีเลนะโภคะสัมปทาศีลนี้เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ใหญ่สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยศีลนี้เป็นเหตุปานเป็นเหตุเบื้องต้นเบื้องปลายของการชำระศีลนี้ให้บริสุทธิ์เพื่อเป็นไปเพื่อมรรคผลและนิพพาน ดังนั้นถ้าเรารักษาศีลดีเราปรารถนาสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น สมาธิวันหนึ่งคืนหนึ่งสงบจิตสงบใจอยู่กับตัวเองบ้างไม่ต้องไปคิดทุกข์ร้อนกับใครไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครไม่ต้องไปกังวลกังวลกับใครไม่ต้องไปคิดในทางการพยาบาทเบียดเบียนกับใครกลับมามีสติรู้ลมหายใจรู้พุทโธอยู่กับกายของตนเองฝึกทิ้งอารมณ์ฝึกทิ้งความคิดคิดคำเดียวคือคำว่าพุทโธในใจนั่นคือสมาธิหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้ยืนเดินนั่งนอนรู้อิริยาทุกบททุกอิริยาบถขาขวาก้าวรู้ว่ากำลังก้าวขาขวาขาซ้ายก้าวรู้กำลังก้าวขาซ้ายยืนอยู่ก็รู้ว่ากำลังยืนนั่งอยู่ก็รู้ว่ากำลังนั่งนอนอยู่ก็รู้ว่ากำลังนอนนี่เรียกว่าสมาธิเอาสติจดจ่ออยู่กับการกระทำของตนเองอยู่กับกายอยู่กับกิจการงานของตนเองในปัจจุบัน ปัญญาคือพิจารณาเห็นทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายทุกอย่างตั้งอยู่ไม่ได้คงทนอยู่ไม่ได้ทุกอย่างไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่อัตตาตัวตนมานะทิฏฐิของเราทุกอย่างเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายแตกทำลาย อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเพราะสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนใจในชีวิตของเราเสมอใครพิจารณาเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเราเลยทุกอย่างมีแต่เราเข้าไปยึดเมื่อยึดก็ทุกข์ถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์เมื่อมีก็เป็นเมื่อไม่มีก็ไม่เป็น เราคิดแบบนี้ได้เรียกว่าปัญญา สุดท้ายแล้วเราจะกลับมามีความสุขได้ในปัจจุบันศีลสมาธิปัญญาเป็นเหตุแห่งการเวียนพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ได้